อะไรเนี่ย ฮัลโหลเธอมีอะไรเหรอ
ฮัลโหลอนนาวันนี้เราไม่เข้าใจที่คุณครูสอนเลยอะช่วยสอนให้เราอีกรอบนึงได้ไหม
นี่เธอไม่ได้ฟังที่ครูพูดเลยหรือไงเนี่ย
ฟังแต่มันไม่เข้าใจจริงๆอะสอนเราได้ไหมอะ
ไม่เอาหรอกฉันต้องดูทีวีของฉันน่ะเธอไปให้พี่กอย่าสอนเถอะฉันไม่เอาอะเสียเวลางั้นแค่นี้ก่อนนะบ๊ายบาย
นี่น้องคุยกับใครอะเสียงดังไปถึงห้องครัวแล้วเนี่ย
โอ้ยก็คุยกับเพื่อนน้องนะสิเพื่อนน้องที่แบบทำการบ้านไม่ได้สักทีอะทั้งๆที่เรื่องนั้นมันแบบง่ายมากๆเลยอะ
น้องพี่ก็มีเพื่อนแบบนี้เยอะมากที่แบบเราสอนกี่รอบกี่รอบเนี่ยก็ไม่เคยจำน่าเบื่อมากเลยเนาะคนแบบเนี้ย
มาถึงพี่เหรอ
ไม่ใช่หมายถึงเพื่อนสิเออเราก็ต้องมาคนสอน
อ๋อ
ไม่ไหวแล้วคนแบบนั้น
อ้าวลูก แม่ได้ยินที่ลูกคุยกัน
อุ้ยแม่มา
หมดแล้วนะ ทำไมทำตัวกันแบบเนี้ยไม่เหมือนที่แม่สอนเลย แม่สอนไปตลอดว่าให้มีน้ำใจต่อคนอื่น ให้เป็นคนที่จริงใจ ให้เป็นคนที่มีน้ำใจ การใช้วาจาการใช้ลิ้นที่จะพูดออกไปเนี่ยพระเจ้าจะได้รับเกียรติจากชีวิตของเราหรือเปล่า แม่สอนตลอดแม่สอนทุกครั้ง ให้เราเป็นคนถ่อมใจเป็นคนจริงใจกับคนอื่น เข้าใจไหมสอนทุกวันทุกวันทุกคืนเนี่ย
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
แล้วน้องก็เหมือนกันมัวแต่เล่นโทรศัพท์อยู่นั่นแหละ พี่ก็ต้องดูแลน้องด้วย เข้าใจไหมอ่ะ ก่อนที่เราจะแยกย้ายกันในวันนี้แม่จะฝากพระคัมภีร์ข้อหนึ่ง เพราะว่าพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้าเฝ้าดูคนชอบธรรมและพระกันของพระองค์สดับคำอ้อนวอนของพวกเขา แต่พระพักตร์ของพระองค์ต่อสู้กับคนเหล่านั้นที่ทำชั่ว เห็นไหมคะ พระคัมภีร์เนี่ย สอนเราตลอด เตือนเราตลอด ไม่ใช่เพียงแต่รู้รู้ที่สมองเท่านั้น แต่ไม่ลงมือทำมันก็จะไม่มีประโยชน์อะไร เข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เอาละแม่จะไปนอนละ
Good night mommy
ก็นาย โอ้
ไม่พูดนานมากอะ
เออแบบครั้งนี้นี่มีพระคัมภีร์ยกมาด้วย
เออเขาเมื่อก่อนเนี่ยสอนเฉยๆ
เออ
อุ๊ยเดี๋ยวพี่ไปคอกับเพื่อนละไม่ไหวต้อง FaceTime ไปละ
จริงเหรอ เออไม่บ้านมันก็ไม่นอนละ
อันนา อันนาอยู่ไหม อันนา
อุ๊ยนี่ตามมาถึงบ้านเลยเหรอเนี่ย อ๋ออยู่สิอยู่สิเข้ามาได้เลย
นี่เราขนมมาให้ด้วย
อุ้ยขอบคุณมากนะ นี่ฉันไม่เอาขนมมาฉันไม่คุยกับเธอหรอก
นี่เราจะให้สอนการบ้านข้อนี้
อ๋อได้เลยข้อนี้ง่ายมากเพราะเธอเป็นเพื่อนรักฉันขอบคุณสำหรับขนมนะ ไหนข้อนี้เหรอ ข้อนี้ง่ายจะตายทำไมทำไม่ได้ข้อนี้ครูก็สอนแล้วไงที่โรงเรียนเนี่ย ข้อนี้เนี่ยเธอก็ต้องเปิดวงเล็บตรงนี้ก่อนแล้วจากนั้นเธอก็ย้ายข้างมาเธอถึงจะเอาไปเท่ากับศูนย์ได้
ทำไมอ่ะอธิบายอีกรอบได้ไหมอ่ะ
ก็คือเรื่องนี้มันง่ายมากเนี่ยเธอก็ต้องดูตัวเลขตรงนี้สิถ้ามันไม่เปิดวงเล็บเนี่ยมันจะย้ายข้างมาได้ไหม เธอต้องดูก่อนแล้วมันจะเอาไปเท่ากับศูนย์ไม่ได้
อ๋อแล้วอีกข้อนึงอ่ะ
ข้อนี้ก็ต้องเอา x ไปยกกำลังสองก่อน แล้วเธอก็ย้ายข้างอีกทีหนึ่ง
ทำไมต้องยกกำลังสอง
นี่เด็กๆทำอะไรกันน่ะ
มานั่งสิพี่พี่ไปทำอะไรมาเนี่ย
โอ้โห โอ้เมื่อกี้พี่อยากไปคุยกับแม่มา
โอ้ยพี่เนี่ยเพื่อนน้องอะมาถามกันบ้านอีกแล้วบุกมาถึงบ้านแล้วน่ารำคาญมาก
น้องไม่ได้นะเมื่อกี้พี่อยากไปคุยกับแม่มาเราควรที่จะจำคำที่แม่สอนเนี่ยนำมาใช้ด้วยไม่ใช่สักแต่ว่ารู้รู้รู้แต่ว่าเราไม่นำมาใช้การที่น้องช่วยเหลือเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากไม่ว่าเขาจะนิสัยยังไงหรือเขาจะเป็นคนยังไงการที่เราช่วยเหลือเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี เข้าใจไหม
โทษนะ
ต่อไปเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงทั้งจิตใจภายในของเราและคำพูดของเรา เราก็ต้องทำตามที่เราพูดด้วย เหมือนกับเรื่องราวที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะคะน้องๆ การที่เราช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยหรือว่าการที่เราทำตามคำพูดของเราหรือไม่ทำจะเป็นเรื่องราวของใครนั้น เราจะไปติดตามกันในช่วงต่อไป พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ